แหงนท้องดูหน่อยสิ เหนื่อยไหม เกาหน่อย เพลิดเพลิน ตรวจฟันหน่อยสิ โอเค มีผุบ้างนิดหน่อยนะ แปรงฟันบ้าง ดูเท้าสิ เล็บยาวแล้วตัดเล็บบ้างนะ รู้ไหม ตรวจพุงหน่อย โอเค ดูสายตาดิ สายตาสั้นหรือเปล่า ยังดี ตรวจขี้หูหน่อยเยอะไหม ปั่นหูบ้างนะ หลังอาบน้ำรู้เปล่า หือ